สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะก็ต่อจากตอนที่แล้วนะครับลู่หยุนชวนได้ออกมาจากโบราณสถานแล้วนะฮะแล้วก็ได้สู้กับปีศาจประเภทแมลงแมงมุมและก็สัตว์พิษนะครับและลู่หยุนชวนก็ได้เดินทางมาต่อจนกระทั่งได้ยินเสียงที่คุ้นเคยดังออกมาจากริมหน้าผาเสียงนั้นคือเสียงคนดีคนเดิมของเรานักรบเต๋าของเรานั่นเองนะฮะ
陆大侠，
เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปเชิญรับชมต่อได้เลยฮะ
是我呀！快快快快救救我呀！哎呦，救命啊！我快撑不住了！
撑住！
小天汉之皇，奏于气于山，怀抱一才，必吹木鱼。
เมื่อลู่หยุนชวนได้ช่วยเหลือนักพรตเต๋าแล้วกระจกหกเหลี่ยมที่พกมาก็ได้แสดงปฏิกิริยาทำให้เห็นภาพในอดีตว่าเกิดสิ่งใดขึ้นพื้นดินแห้งแล้งไม่สามารถเพาะปลูกพืชผลได้ทำให้คนในหมู่บ้านจำเป็นจะต้องพาคนเฒ่าคนแก่ออกมาทิ้งในแดนไกลและทำการหักแขนหักขาเขาทิ้งปล่อยให้คนเฒ่าแก่เนี่ยได้ตายกันอยู่บริเวณหลุมฝังศพจึงทำให้ก่อเกิดแรงอาฆาตมหาศาลและทำให้พื้นดินแห่งนี้เป็นแหล่งรวมของเหล่าปีศาจและสัตว์ประหลาดมากมาย เมื่อกระจกหกเหลี่ยมได้แสดงภาพในอดีตให้เห็นเสร็จแล้วลู่หยุนชวนจึงได้กลับมาสนทนากับนักพรตเต๋าซึ่งนักพรตเต๋าเนี่ยก็ได้แจ้งมาว่าจะขอให้ลู่หยุนชวนนั้นลงเขาไปด้วยกันกับเขาสองคนโดยอ้างว่าด้วยวิชาของเขาและก็วิชาของลู่หยุนชวนจะสามารถช่วยขจัดไมแอสมาได้แต่ทว่าลู่หยุนชวนนั้นได้ปฏิเสธนักพรตเต๋าไปเนื่องด้วยจากตนมีภารกิจที่จะต้องทำนักพรตเต๋าจึงให้ลู่หยุนชวนนั้นไปคนเดียวและบอกว่าตนไม่สามารถช่วยเหลือลู่หยุนชวนได้ตลอดไปหรอกนะซึ่งเป็นคำพูดที่ตัวผมเองก็เฮ้ย <laughs> พูดออกมาเลยเหรอแต่ก่อนจะจากกันนักพรตเต๋าก็ได้เตือนกับลู่หยุนชวนว่าถ้าหากในที่แห่งนี้ไม่มีผู้ที่สมควรจะอยู่มาอยู่ก็ขอให้ลู่หยุนชวนนั้นตั้งสติให้ดีและต้องคิดไว้ว่าผู้นั้นไม่ได้อยู่ตรงนี้จริงๆแล้วก็อย่าตามคนคนนั้นไปนะครับ
大师兄。
文杰，二师弟，你不是已经……
หลังจากที่แยกจากนักพรตเต๋าออกมาลู่หยุนชวนได้พบกับผู้ที่ไม่สมควรจะอยู่ที่นี่นั่นคือศิษย์น้องสองของเขาเหวินจี้ศิษย์น้องเขาได้โทษว่าลู่หยุนชวนนั้นทำผิดพลาดไปโดยการปล่อยนางจิ้งจอกกลับออกไปและทำให้ศิษย์น้องของเขาต้องตายอย่างน่าอนาถลู่หยุนชวนได้แต่โทษตัวเองแต่ทว่าในเวลานั้นกลับมีนางจิ้งจอกหรือผู้จิ้งจอกของเรามาช่วยเหลือได้ทันปรากฏว่าเป็นปีศาจต้นไม้หรือปีศาจพงไพรที่คอยสะกดจิตผู้ที่ผ่านไปมาและฆ่าเสียลู่หยุนชวนเมื่อได้พ้นจากพันธนาการแล้วจึงได้ทำการต่อสู้และนี่คือการต่อสู้ของลู่หยุนชวนครับ หลังจากที่ต่อสู้เสร็จแล้วลู่หยุนชวนจึงได้กลับมาสนทนากับผู้จิ้งจอกและสอบถามถึงเหตุการณ์ว่าเกิดสิ่งใดขึ้นเหตุใดนางจึง
来的正好，正愁找不着你。
恩公何以如此？
ทำเช่นนั้นการสนทนาจะเป็นยังไงต่อไปก็ดูกันยาวๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยไว้เป็นกำลังใจในการทำ
你陷害三位六师兄弟，还在这里装蒜？说，仙王现在何处？
那日恩公将我放
คลิปต่อไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
我便逃离了雪山，不知恩公何出此言？
还敢扯谎！
我若真的要加害恩公，方才又怎会施救？望恩公明鉴。
看来除了我陆某的性命，他们还另有所图。那你说，当日你在山上作甚？
当日萧王在山里肃清异类，奴家的父母为助我逃脱，惨遭毒手。然下山逃亡途中，奴家又被恩公的师兄弟擒获，幸得恩公出面保全，才得以活命。幸得恩公出面保全，才得以活命啊！后来奴家向同族打听，得知您来了龙王村，便前来寻找，没想到碰见您被怨灵所困。
你葫芦里卖什么药？
奴家如今无依无靠，也不做复仇之想，此来只为见恩公一面。但恩公若要去找萧王，奴家愿助一臂之力。
好，既然主动找上门来，那就将计就计，顺着他把萧王挖出来。我暂且信你，方才冒犯，还望见谅。
恩公不必拘礼。
我正在找一群戴面具的人，他们挟持着一名年轻女子，你见到过吗？
没有，不过奴家可以一起找。
那就有劳你相助了。
不胜荣幸。哦，对了，此发髻是我的贴身法器，可感知我身在何处。恩公不妨收下。